Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีครับพบกับบอสนะฮะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบนั่นเองนะครับวันนี้นะฮะบอสอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับกับงานเปิดตัว Lego Store แห่งใหม่นั่นเองนะครับวันนี้นะฮะเราจะมาสัมภาษณ์นักแสดงหนุ่มนะครับว่าเขาเนี่ยนอกจากจะเป็นขั้นเทพในการต่อเลโก้แล้ว เขาเป็นขั้นเทพในเรื่องของการต่ออะไรบ้างนะครับแต่สำหรับบอสนะครับบอสเป็นเทพแห่งการต่อรองครับผม ลองมารับผมดูไหมฮะ เขินนะเนี่ย
ฉันจะฟ้องพี่ไก่
ส่วนใครและจะถนัดต่ออะไรล่ะไปฟังกันนะครับ เอ้าเริ่มจากหนุ่มกัฟคณาวุฒิกันก่อนเลย
เริ่มเลย
สวัสดีครับคุณกราฟครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เรามาเกี่ยวกับเลโก้เนี่ยเราต้องถามเรื่องเลโก้หน่อยปกติคุณต่อเลโก้อยู่แล้วปะ
ได้เลยครับ ก็ถ้ามีเวลาว่างก็จะต่อครับ
เอ้ย
จะดีเหรอ
ถือว่าเราเป็นขั้นเทพในการต่อเลโก้ไหมฮะ
ต่อได้แล้วกันครับผม ไม่ไม่ไม่เคลมว่าเป็นเทพแล้วกัน
คุณเคยต่อเลโก้อะไรที่แบบว่าใหญ่ที่สุดแล้ว เออ
ใหญ่ที่สุดเหรอครับเฟอร์รารี่แล้วกันครับผม
ใช่
ประมาณนี้ครับผม
ใช้เวลานานเท่าไหร่
สามถึงสี่วัน แต่ไม่ได้ต่อแบบติดต่อกันนะครับผมแบบมีเวลาว่างก็มาต่อ
อ๋อ นิดนึงนิดถ้าสมมติว่ามีคนทำเฟอร์รารี่คุณพัง <laughs> คุณทำยังไงดูจากใจ
พังได้แต่อย่าทำชิ้นส่วนหายนะครับผม
อ๋อ อยากรู้ว่าคุณเป็นขั้นเทพในเรื่องของการต่อเรื่องอื่นอะไรบ้างไหม
ต่อให้ต่อให้แล้วกันครับผม
ต่อให้ยังไงต่อให้อะไร
เวลาแข่งเกมเนี่ยผมชอบต่อให้ครับ
อ๋อ อ๋อต่อให้
แล้วก็จะแพ้ตลอดผมปิดตาข้างหนึ่งเตะอะไรอย่างนี้เลยแพ้ตลอดครับ
เกินปุยมุย
เล่นเกมแพ้แล้วอย่าเสียใจไปล่ะเพราะยังไงล่ะน้องกัฟก็ชนะใจพี่ๆตลอดตลอดจ้าพักสักครู่ละช่วงหน้ากลับมาเมาส์กับคนที่ชอบต่อกันต่อจ้า
Gossip กระซิบกระซิบ gossip
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาพูดคุยกับนักต่อเลโก้ตัวจริงเสียงจริงกันต่อล่ะใครจะถนัดต่ออะไรบ้างไปฟังกันคร
อ๋อ ใจหัวิว
บ
วันนี้เนี่ยเรามาร่วมงานเกี่ยวกับเลโก้ปกติเป็นคนต่อเลโก้อยู่แล้วป่ะฮะ
โอ้ต่อครับ
ต่อตอนเด็กครับ แต่พอช่วงทำงานเนี่ยหายไปพักหนึ่งแต่พอได้กลับเข้ามาใน
อ่า
shop ปุ๊บ
เออ
มันเหมือนหลั่งไหลกลับ
อยากต่อเลย
เอออย่างไรใช่ไหม
มาแบบทุกอย่างที่เคยที่เคยทำไปอะไรเงี้ย
ผม ผมผม comeback มาช่วงกักตัวฮะ
อ๋อ
<laughs> ช่วงกักตัวนี่ต่อได้เยอะเลยเพราะว่าซื้อเก็บไว้ตุนไว้เต็มเลย
อ่า
พอเห็นกันหลายอันก็แบบโอ้โหเงินจะพอไหมเนี่ยชี้อันนี้เท่านี้
อ่ะ
ใช่
อยากได้ทุกอัน
อยากถือว่าเราเป็นคนแบบขั้นเทพในการต่อเลโก้ไหม
ผมตอนเด็กก็เลยมี skill
ผมมาเรียนวิศวะมาก็เลยแบบจะมีความแบบเห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยแล้วฮะ
อ่าอุ้ย วิศวะเลยเหรอ ดูเป็นคนแบบมีภูมิเลยอะ
ใช่ใช่ ใช่มีภูมิครับ
ต่อเนี่ยที่แบบใหญ่สุดเนี่ยคืออะไรฮะ
ต่อรถครับเป็นเอ่อดูคาติครับ
ของผมอะเด็กมากแต่เป็นปราสาทเป็น castle อะแต่ว่าถ้าตอนเนี้ยที่ที่มีที่เป็นกล่องแต่ยังไม่ได้ต่อคือตัว
เอาเป็น castle อืมอ่า
Millennium
ที่ต่อแบบใหญ่เนี่ยแล้วมีคนทำพังขึ้นมาเนี่ยจะทำไง
เอาให้เขาไปเลยเพราะว่าต่อกลับไม่ได้แล้ว
Unfriend Unfriend
Unfriend เลยเหรอ่ะพวกคุณสองคนเนี่ยเป็นขั้นเทพในการต่ออยากรู้ว่าคุณเป็นขั้นเทพในเรื่องอื่นบ้างหรือเปล่า
Unfriend ผมอยากตอบให้เขาเลย เขาชอบต่อปากต่อคำเขาชอบต่อปากต่อคำ
ต่ออะไร ต่ออะไร
ต่อมา
เก่งมาก
ไม่จริงนะครับเรื่องนี้ผมขอต้องบอกขอบทุกคนเลยนะครับว่าเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะ
เฮ้ยจริง เออ
คือ
ครับ
อ่า
ข้อมูลจะไม่มีจะผิดอะไร
อ่า
ฉันไม่สนฉันขอให้ได้เถียง
นี่ผมต้องบอกเลยครับว่าไม่เป็นความจริงสักอย่างเลยครับ
คุณว่าคุณคุณเตเขาเป็นต่อขั้นเทพเรื่องอะไร
ผมเรียบร้อย ผมเรียบร้อย
ยังไงแซะ
วันนี้เรามางานเลโก้ถามคุณอีกนิดนึงคุณต่อเลโก้อยู่แล้วปะ
ดีเป็นแฟนคลับเลโก้มา
เฮ้ย
ยี่สิบ ปีแล้ว เรา love เรา enjoy ในการต่อเลโก้มากครับ
คุณถือว่าคุณเป็นขั้นเทพในการต่อเลโก้ไหมฮะ
เราขั้นเทพไหมเหรอเราก็แบบไอ้อย่างรถ
เออ
Ferrari เนี่ยผมใช้แค่
อ่าเฟอร์รี่
สอง วันไม่นอนเลยนะ
เลโก้ที่ใหญ่ที่สุดที่คุณต่อคืออะไรครับ
เรือไททานิก
มีกี่ชิ้นนะ
ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ เก้าพัน ป่ะไททานิกผมใช้เวลาเจ็ดวัน
ถ้าสมมติว่ามีคนทำไททานิกคุณพังขึ้นมาคุณทำไง <laughs> หน้าคุณบอกทุกอย่างแล้ว
เออหน้าบอกทุกอย่างเนี่ยไม่เราก็เราก็ต้องแบบอ๋อเออ
คุณเอ็ดดี้ อืม
ต่อใหม่แหละอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าทำมาหายด้วยล่ะแบบชิ้นส่วนหายทั้งสอง
ทำหายก็เอาเอาเลยไหม
เอา <laughs> นอกจากเรื่องขั้นเทพในการต่อเลโก้เป็นขั้นเทพในการต่ออะไรอีกคุณต่อรองราคาเก่งปะ
นิดนึงครับนิดนึงคือผมเป็นคนที่ถ้าอยากได้สมมติว่ามีของชิ้นหนึ่งเงี้ยอยากได้มากลดได้ไหมไม่ได้ผมก็ซื้อนะ
นิดนึงใช่ไหม อ่า อ๋อคุณชิวๆเลยอยากได้จริงๆอ่าวันนี้ขอบคุณคุณอินดี้มากนะฮะ
ถ้าเราอยากได้จริงๆนะใช่ ขอบคุณมากเลยครับ
Gossip กระซิบกระซิบ Gossip Bangkok Gossip กระซิบ
ขอบคุณมากครับผม